สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวโบว์.ชาแนล เจ้าก็ฮู้อยู่แต่ว่ากล้องข่อยมันทันสมัย รีโมทเอาอยู่มือ รีโมทเอาอยู่มือได้เดียวนี่กล้อง ข่อยลุกแต่ตี 5 มาห่อข้าวต้มพี่น้อง ห่อข้าวต้มนำสาวโบเด้อ ห่อข้าวต้มเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล มาเอาบุญนำสาวโบเด้อ สาวโบสิพาทำบุญทำทาน เฮาอย่าเปิดเพลงในนี่ติหมอนี่ มันสิติด เฮาสิติดลิขสิทธิ์ กล้องแฮงก็ดี น้องมวยก็ห่อข้าวต้มก็ห่อบ่ได้ คาท้องคาไส้ บ้านสาวโบนี่คลำพี่น้อง ความเชื่อของแต่พ่อแต่แม่เพิ่นแหละว่าถือพาคาท้องบ่ให้ห่อข้าวต้มข้าวตอก ยัดเสื่อยัดหมอนก็บ่ได้ ห่อก็บ่ห่อโคมใหญ่ดอก ห่อโคมน้อยๆ กินคำสองคำแล้วก็เบิดโลด ห่อโคมใหญ่หลายมันกินบ่เบิด ตองก็อยากอึดแหละ โอ้ย ตองก็จะแม่นสอย แม่นสอยแม่นเพพี่น้องเอ้ย จะแม่นมันอึดตองนี่ก็นี่ ว่าเศษบุญพระเหวดแล้วก็คิดฮอดอันเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นเนาะพี่น้อง คิดฮอดอันคุณแม่วิไล ปีกายนี่เพิ่นมา ย่างไปในวัดเพิ่นว่า เด้ โบชาแนล โบชาแนล กะสาวโบกะคิดอยู่ว่าผู้ใดคือฮู้จักสาวโบเนาะ ผู้ใดมาแต่ทางใด ก็เลยบ่ได้ทักทายหยังเพิ่นดอก ก็มีแต่ยิ้มแล้วก็หัวซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้จักซ้ำได้ว่าเพิ่นเป็นคุณแม่วิไลนะ เพิ่นเบิ่งคลิปสาวโบเด้ แต่สาวโบบ่จื่อเพิ่น เพิ่นคือฮู้จักสาวโบเนาะ ก็เพิ่นมาก็ฮอดบ่ได้เว้าได้อันจากับเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย อันที่แล้วนี่ เพิ่นนั่นยาก โซ่ โซ่ ไก่ ไก่ โซ่ เพิ่นยากเวียกยากงานเพิ่นแล้วก็บ่ค่อยได้เว้ากันเลย คิดฮอดเจ้าภาพเพิ่นมาปีแล้วนี่ ปีหน้าอยู่ดีมีแฮงเพิ่นคือสิได้มาเนาะ มาเยี่ยมมายามอีก ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคนนั่นแหละ ที่ได้ร่วมโมทนาบุญ โซ่โซ่ ไก่หั้นนะ โซ่ ไล่ให้แน่ โซ่ โมทนาบุญจะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกันเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคนเด้อ ห่อข้าวต้มให้น้องแล้ว แล้วก็สิลงเฮ็ดเวียกนำหมู่อยู่วัดพี่น้อง
เอาหนังยางมัดบ่ขาดบ่
บ่แล้ว มันสิขาดหยัง ซุมื้อนี้สมัยใหม่เขาบ่ได้เลาตอกให้มันเมื่อยแล้วเด้อ
แล้วยังมันถึงว่าห่อมัน
มีแต่หนังยางมัดเอาแนวนี้แหละ มัดก็บ่ต้องมัดหลายห่อ เพราะว่าเผื่อต้ม ข้าวต้มมันเบ่งมันอันนี้แล้วมันสิแตก บ่ต้องต้ม บ่ต้องเฮ็ดงาม พอปานใดก็ได้ดอก กินได้ละพอ บ่ได้เอาไปประกวดเป็นเอารางวัลดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆแล้วเนาะ
เอาลงไปเขาถามหาเลย
ไผเด้เป็นคนเฮ็ด แม่ออกโบ
ไอ้ห่ออันนี้คือป้าใหญ่แท้
แม่ออกโบห่อ เขาเจ้าถาม ไปบ้านน้องแต่ ไปซื้อของให้อันแม่ก้อนเงิน เช้านี่ ไผสิเป็นอมิตตาปีนี้ โอ้ย สะโบว่าก็คนงามที่สุดในหมู่บ้านนี่แหละ <laughs> ก็คนงามที่สุดในหมู่บ้านนี่แหละสิเป็น ก็เลยว่า ให้ไผเป็นก็บ่มีผู้เป็น มีแต่ผู้อาย มีแต่ผู้บ่กล้า มีแต่ผู้ขี้อาย
สาวโบผู้เดียวด่ามึง
มีแต่สาวโบผู้เดียวด้านมึน <laughs> ด้านมึนซา บ่จักว่าพ่อบ้านก็บ่จักให้ฮับ อยากให้ฮับแขก โอ้ย บ่จักสิไปแต่งตัวละครอีก ข้อยก็เลยบอกว่าข้อยฮับแขกบ่ได้ ข้อยสิไปแต่งตัวละครนำพระอาจารย์ติ๊ก ตอนเช้าก็
ถามว่าตัวละอะไรเบี้ย
ตอนเช้าก็แต่งให้เจ้าของแล้ว แล้วก็ลงไปแต่งตัวละครอยู่วัด อันคนสิมาเฮ็ดโฮงทานก็หลายอยู่ได้พี่น้อง หลายอยู่ ผู้สิมาเฮ็ดโฮงทานก็ได้สาธุนำพระเจ้า
เออ ตอนที่บ่ดวง
โอ้ย ใบตองก็จะแม่นสอยแม่นสีเด้ จะแม่นอึดแม่นอยาก พ่อบ้านก็เก็บให้เอาไปโฮมกันในเฮือนละสามโคม เฮือนละ 10 โคม สาวโบว่าเฮือนละห้าโคมก็พอแหละ ตองสิห่อก็บ่มี
ดวงมาเลยบุญผะเหวดเด้อดวง
มื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อแห่ผะเหวดแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่ 6
ตกก็สิบ่
อ้าว
มื้ออื่นบ่ได้มื้อบุญ มื้อแลงบ่ได้แม่นเด้
มื้อนี้มื้อวันที่ 4
มื้อวันที่ 5
แต่มื้ออื่นก็แล้ว พระเพิ่นเนี่ยว่าน่ะหลายหลาย
บอก
บอกว่ามันก็คอมันใหญ่ๆ ว่าสิมันบ่ไปจ้าเถอะ มันจะอาย
อายเห็นยัง แม่ใหญ่ขอกินในมะพร้าว โอ้ย บรรยากาศก็จะแม่นคลาสสิกค่ะ ขนาดพี่น้องเอ้ย ไล่ไก่ให้แม่ในลูกเอ้ย
ไป
นั่น มันสิขี่ใส่เฮือนน่ะ เดี๋ยวสิซื้อตะหน่างมาอ้อมไว้เลยแหละ รำคาญไก่ ไล่นี้ ไล่นี้ เฮือนทูบักงามๆ หนึ่งก็เที่ยวไปเขามาขี่ใส่นี่ ต้มกินหมดเลยแหละ
แต่ยอดมันงามได้
หืม
อิหยังอีก
ไม่เอาละจ้ะ
ตายแล้ว
โอ้โห ได้แผนการ
หายใจเข้าหายใจออกขอแต่เงิน
สิละ
แผนการนี่หูได้นี่เอิ้นใส่
นั่นแหละมันจะหายคิดฮอดแม่มันน่ะ แม่เงิน แม่เงินอยู่
ขอแต่เงิน
เฮ้ย มื้อหนึ่งหาเทื่อก็บ่ค่ำ
พอแย่ๆ ทางใดแล้วพอแย่ๆ นั่น เขาไปนอนแหละ ก็ได้สามโคมเนาะ โคมน้อยๆ สิเอาเท่าไดละเงินน่ะ
แล้วแต่
ห่วย เอาไปหลายก็เบิดหลาย เงินเหลือน้อยเดียวเนี่ย เงินแตกมานำยาโทนนี่ว่าสิเอาไว้อัน เอาไว้ใส่บาตรหยาดน้ำ เอาไปซื้อเหรียญหมดมันก็เบิดแล้วนี่ แม่นไปเล่นแต่หมากกะหลอก
เฮ้ย หลอก
เอ้า เอาไปได้ไหม เล่นที่ยังหมากกะหลอกมันบ่พอได้ดอก
ไม่พอกิน
เอาไปยังหลายแท้ แม่ยังผลิตเงินเป็นบ่ฮะ พันกีบได้นี่มันบ่แม่นพันกีบอันนี้เบิ่งดีๆมันใบหยัง อ่าน อันนี้มันใบหยัง
จะชอบ
นี่สองใบมันเป็นเท่าใด
สี่
นี่เด้สะ
หก แปดเก้า
โอ้ ไป ไปเล่น อย่าไปหา
ก็คือบอกเอาไปใบหนึ่ง
อิหยังอยากได้ฮอด10
เอาไปหนึ่ง
อ้าวมึงได้แม่เอาให้เอาใบหนึ่งเอามา
ว้า
ไปอย่าไปหาตากแดดตากหน้าเด้อ เป็นไข้เป็นหนาวมาแล้วมันยาก โอ้ยลืมห่อใบตองพี่น้องมัวแต่ว่าน้ำลูก ห่อพอได้ลงไปโฮมน้ำโมพี่น้องเอ้ย พอได้ตัดกระต้มหัวหงอกรับแขก กันที่ได้ตัด ทำไปตัดก็ไปวางใส่โต๊ะไว้ให้เจ้ากิน ผู้มาโมมาทานบุญ ซ้ำสิฮ้อนแดดแล้วนี่พี่น้องเอ้ยสิงอมื้ออื่น ตอนไปแห่พระเวทนี่บ่จักขี้ฝุ่นบ่จักแดดนั่น แดดทำผ้าพาหัวโลแดดพิลึกพิโล แดดเป็นตาตาย ห่อข้าวต้มแล้วก็สิลงวัดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณสุหมองสุบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้สโบมาตลอดเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี